สวัสดีครับ 64DK วันนี้มีข่าวด่วนข่าวแรงมาบอกกัน เรื่องแรงๆก็ต้องยกให้นี่เลย High Speed Internet ของ 3BB ตอนนี้อัพแล้ว 5 เมกใครอยากได้โปรโมชั่นนี้นะครับ วิธีการทำง่ายมากเลย จ่ายเงินให้ครบทุกบิลนะครับ ไม่มีค้างชำระ ก็ได้รับโปรโมชั่นนี้เต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าเขาจะทยอย Update นะ ก็ถ้าเกิดใครบิลค้างอยู่รีบๆไปจ่ายแล้วกันนะครับ แล้วก็รอเต็มที่กันเน็ต 5 เมกส่วนใครที่มีเน็ต speed สูงๆอยู่แล้ว 5 เมก 6 เมกเดิมก็เขาจะอัพให้บวกอีก 1 เมกให้นะครับ แต่เอ๊ะ มีโฆษณาใหม่ จู่ๆผมเป็นอยู่นิดนึง ว่าเน็ต TOT กับเน็ต True เนี่ย ฮะ อัพเป็น 6 เมกแล้ว จริงหรือเปล่า พอเราลองไปเช็คที่ TOT นะครับโอ้แม่เจ้า TOT มี 6 เมกแล้วครับ เดือนละ 10 บาท ใครมีเน็ต 4 เมกอยู่ในอัพ 6 เมก แต่อันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับผู้ที่บ้านอยู่ห่างไกลจากสัญญาณนะครับ มีแรงแค่ไหน เช่นมี512 ก็ได้แค่นั้นนะครับ ต้องอาจจะลองเปลี่ยนยี่ห้อดูนะครับ อาจจะลองใช้ 3BB หรือไม่ก็ใช้ True ดู แต่เนี่ยผมลองเข้าไปเช็คดูแล้วเนี่ย ยังไม่มีนะครับ True ยังเป็น 4 เมกอยู่ แต่ว่ามีข่าวลือในเน็ตครับ ลองดูนะครับ ผมได้ยินแว่วๆมาว่า True ตอนนี้เนี่ยบางบ้านเนี่ยเขาแอบอัพให้ 6 เมกแล้ว แล้วแรงเลยเนี่ยครับเมกใครอัพแล้วมาโชว์เบอร์กันหน่อย กระทู้เมื่อวันที่ 6 นี้ 6 สิงหานะครับ ปี 2553 ก็บางคนเนี่ยเขายังมี speed แค่ 512 ก็ยังได้ถึง 2 เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเป็นแบบนี้ผมแนะนำเปลี่ยนยี่ห้อครับ ส่วนคนมีเน็ต 5 เมกเดิมอัพเป็น 7 เมกนะครับ ส่วนคนที่มี 6 เมกอยู่เห็นเขาบอกว่าอัพเป็น 6คนที่มี 4 เมกเดิมเนี่ยอัพเป็น 6 เมกให้เรียบร้อยแล้ว ยังไงข่าวนี้ค่อนข้างจะเร่งด่วนสักนิดนึง เพราะว่าเพิ่งมาเมื่อตอนต้นเดือนสิงหานี่เอง แต่ที่ผมเป็นห่วงนั้นก็คือ 3BB ที่ผมใช้อยู่เนี่ยสิจะไปรอดไหมเนาะต้องคอยติดตามกันครับว่าจะเป็นไงต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม 64TK TV นะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ